สวัสดีครับผม meengamer นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเอ่อของในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ก็ อาจจะลงช้าหน่อยแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามลงให้มันเร็วที่สุดแล้วกันเนาะเออก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะโอเค โอเค สัปดาห์นี้นะครับภารกิจไฮใหม่ก็รีแล้วนะครับผมเป็นขโมยรถในคาสิโนแทนนะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะเป็นขโมยรถในเรือดำน้ำนะซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ลงเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงแล้วกันเนาะเออเอาคลิปนี้ลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปไฮเรือดำน้ำแล้วค่อยลงนะแล้วก็คาสิโนจะตามหลังไปอีกทีนะครับผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็จะมีสามคันรีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฮใหม่มันจะรีทุกสัปดาห์นะอืมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ธุรกิจลากรถในสัปดาห์นี้จะเป็นคูณสองนะครับกับ drop zone นะเออแล้วก็คูณสามเนี่ยจะเป็นของซีรีส์ job นะครับก็คือพวกภารกิจย่อยแหละอืมก็อันนี้ไม่รู้สึกว่า ก็ทำได้เรื่อยๆเหมือนกันนะเออส่วนลากรถเนี่ยผมว่าคุ้มกว่านะในสัปดาห์นี้นะก็ ใครที่ยังไม่มีธุรกิจลากรถนะก็วิธีซื้อก็ง่ายๆนะครับผมเพียงเข้าไปที่เมดแบงค์นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่มีที่เก็บรถบรรทุกก็ให้ซื้อก่อนนะมันจะอยู่ราคาประมาณสองล้านห้า สองล้านหกประมาณนี้นะครับผมและเมื่อพอซื้อแล้วก็ อันนี้คือทุกคนจะ renovate ที่หลังหรือว่าจะซื้อทีเดียวเลยก็ได้นะเออ เมื่อพอกดเข้าไปแล้วทุกคนจะเห็นคำว่า Tow Truck นะครับก็ให้ทุกคนกดซื้อไปเลยนะหรือว่าถ้าใครมีเงินเยอะก็ซื้อหมดเลยก็ได้นะครับผมมา เมื่อพอซื้อเสร็จแล้วรถบรรทุกก็จะอยู่ข้างในเลยนี่ครับผมก็วิธีทำก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดขึ้นรถบรรทุกแล้วก็ขับไปตามจุดสีเหลืองที่มันบอกในแผนที่นะเออ แล้วก็วิธีควบคุมเครนก็กด Control กับกด Shift ฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วก็ลากรถมาที่อู่ของเรานะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับที่เหลือก็แค่รอเวลานะเงินมันก็จะขึ้นทีละ สองหมื่น ประมาณนี้นะแต่ว่าสัปดาห์นี้มันคูณสองก็รวยเละเลยนะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น อ่ะเออ ส่วนร้านขายรถก็จะมีตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็ อันนี้ใครยังไม่มีก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมโอเคส่วนร้านขายรถพรีเมียมก็จะมีสองคันตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นรถคันใหม่เนาะเป็น เอฟ อาร์ สามสิบหก กับเอ่อรถเอ่อชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ละแต่มีประมาณนี้ลายก็สวยดีแต่ว่ายังไม่ซื้อก่อนดีกว่านะครับเก็บไว้สัปดาห์หน้าเนาะ ส่วน แอล เอส Car Meet ก็จะมีรถตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็คันนี้ผมเห็นบ่อยแล้วนะใน Auto Shop นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ฟรีก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่แข่งรถให้ได้ที่สองติดต่อกันสามวันเนี่ยครับผมก็จะได้รับรถคันนี้ฟรีๆไปเลยนี่ครับโอเค ส่วนคันที่ขายอยู่ตรงนู้นสามคันก็จะมี ตามที่ทุกคนเห็นเลยผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะเออแต่ว่าคันสีเหลืองผมรู้สึกว่าถูกใจมากนะ รวมๆแล้วในสัปดาห์นี้ผมคงจะได้ซื้อแค่คันสีเหลืองคันนี้คันเดียวนะครับ <laughs> เออเพราะว่าผมยังไม่มีไงแล้วก็ทรงมันเท่ดีนะครับก็อยากได้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงให้เนาะเออก็จะมาลงจริงๆละ เพราะว่าไม่ได้ลงพลาดมาสองสัปดาห์แล้วนี่ครับที่ไม่ได้ลงนะก็จะมาลงให้ทุกคนดูกันนะครับผมโอเคไปละ